Sigma 28-70 f2.8 DG DN ซึ่งในคลิปรีวิวนี้จะเป็นเมาส์ L mount เป็นเลนส์ในซีรีส์ Contemporary ซึ่งจะเห็นได้จากตัวผิววัสดุที่จะมีความด้าน ซึ่งแตกต่างจากซีรีส์ R ที่เป็นผิวแบบ gloss หรือมันเงา ชูจุดเด่นด้วยค่า f 2.8 ตลอดช่วงซูมตั้งแต่ 28 ถึง 70 มิล จะเป็นการซูมแบบกระบอกยืดจะไม่ใช่เป็นแบบซูมแบบ internal อีกทั้งยังมีน้ำหนักสุทธิเพียง 470 กรัมด้วยกัน ฟิลเตอร์ขนาด 67 มิล ด้วยความที่เป็นเลนส์ L mount สามารถที่จะนำมาใช้งานกับกล้อง mirrorless full frame อย่าง Panasonic S Series รวมไปถึง Leica SL ได้เช่นกัน ที่สำคัญ Made in Japan เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าที่ระยะต่างๆเนี่ยภาพที่ได้จะเป็นประมาณไหนกัน ที่ระยะ 28 มิลก็จะเห็นว่าจะเป็นแบบมุมกึ่งๆ จะเป็น normal แล้วนะ แต่อาจจะยังมีความวาวอยู่นิดนึง แต่พอเราหมุนซูมมาที่ระยะ 35 มิลก็จะเห็นว่าเป็นระยะสายตาที่เราจะเห็นได้อย่างปกติอยู่แล้วเวลาที่เราใช้เลนส์ระยะ 35 มิล ระยะ 50 มิลก็จะเป็นเหมือนแบบเลนส์ที่ใครที่เคยใช้เลนส์ fix 50 ก็จะคุ้นเคยกันดีเนาะแต่ตัวนี้เป็นที่ f 2.8 มาที่ระยะ 70 มิลนะก็จะเห็นว่านะครับถ้าเรานำมาถ่ายสิ่งของเล็กๆ อย่างตัว figure สามารถที่จะเบลอฉากหลังได้อย่างสวยงาม อันเป็นผลมาจากค่า f 2.8 นั่นเอง ด้วยระยะ close up ที่ 19 เซนนับจากตัว subject จนมาถึงหน้าเซนเซอร์ ระยะ 28 มิลต้องบอกเลยว่าแทบจะจ่อเข้าไปตัว subject เลยทีเดียวนะ ทีนี้ถ้าเราหมุนไปที่ระยะ 35 มิลนะครับ จะต้องมีการขยับตัวกล้องของเราออกมาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าระยะ close up มีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณหนึ่งนะ พอเราหมุนไปที่ระยะ 50 มิล ตรงนี้แหละครับจะแตกต่างจากระยะ 28 กับระยะ 35 ได้อย่างชัดเจน ซึ่งถ้าเราดูจากภาพก็จะเห็นนะครับว่าระยะห่างจากกล้องไปถึงตัว subject ของเราเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเลย ที่ระยะ 70 มิล ถือว่าใกล้นะครับ ถ้าเทียบกับเลนส์ normal zoom ในตลาดทั่ว ๆ ไป ถ้าจะเอาใกล้กว่านี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่นาเบิร์ดวางในเฟรมตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นระยะที่แบบ close up ได้ใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้แล้วนั่นเอง ด้วยช่วงเลนส์ตั้งแต่ 28 มิลจนไปถึง 70 มิลพร้อมกับค่า f 2.8 นั้นบอกได้เลยว่าเป็นเลนส์ normal zoom อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับคนที่ใช้กล้อง mirrorless full frame ที่เป็น L mount และ E mount ที่จะออกมาในอนาคตนะครับ เนื่องจากว่าตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลายและมีความยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Snap Street Food Landscape Cityscape ตลอดจน Portrait ก็สามารถที่จะถ่ายได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าการเบลอฉากหลังเนี่ยอาจจะไม่เท่าเลนส์ fix ที่มีค่า f กว้างๆนั่นเอง ส่วนถ้าใครจะนำเลนส์ Sigma ตัวนี้ไปถ่าย VO นะเบิร์ตบอกได้เลยว่ามีความยืดหยุ่นและคล่องตัว ด้วยค่า f 2.8 ที่ทำให้เวลาไปถ่ายในสภาพแสง low light เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเปิดค่า ISO สูงๆเนาะแล้วก็เราสามารถที่จะเบลอฉากหลังได้ในระดับหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราไปทำการถ่ายวีดีโอแบบว่าเป็นรีวิวสินค้าแบบเป็นของชิ้นเล็กๆอะไรทำนองนี้ด้วยนั่นเอง ในด้านระบบโฟกัสนะครับก็บอกได้เลยว่าใครที่จะนำไปใช้งานในภาพนิ่งนะสบายๆนะครับเร็วตอบสนองได้อย่างทันท่วงทีทั้งโฟกัสแบบจุดเดียวแบบ tracking หรือแบบ face detection หรือ Eye AF แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่อยู่ในสภาพแสงน้อยนะรวมไปถึงการถ่าย VO เนี่ย จะมีอาการโฟกัส hunt ให้เห็นอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะถ้าใครที่ใช้งานกล้อง Panasonic เขาจะใช้เป็นระบบโฟกัสแบบ Contrast Detection เพียงอย่างเดียว ซึ่งไม่ใช่เป็นแบบ Hybrid นั้น มันจะมีการคิดอยู่แป๊บหนึ่งว่าโฟกัสเนี่ยมันอยู่ตรงที่ subject จากระยะนี้ แต่บางครั้งโฟกัสปัญหาไม่เจอ หรือในกรณีที่แบบว่า subject move จากจุดหนึ่ง มายังอีกจุดหนึ่งอย่างรวดเร็ว มันจะมีการคิดอยู่แป๊บหนึ่งว่าsubject เรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะ เราค่อยโฟกัสอะไรทำนองนี้ แม้ว่าจะเปิดทั้ง AFC ช่วยแล้ว แล้วก็รวมทั้ง tracking ช่วยแล้วก็ตามที รวมไปถึงบางครั้งก็จะเจอแบบว่าเป็นอาการโฟกัสแบบ อยู่ประมาณหนึ่งก็คือจากโฟกัสแบบระนาบโฟกัสจากระยะใกล้สุดไปที่ระยะที่ไกลสุดเนี่ยนะก็จะเห็นว่ากล้องเนี่ยมันหาโฟกัสไม่เจออะไรทำนองนี้ อันนี้นะเบิร์ดเลยจำเป็นจะต้องที่จะกดชัตเตอร์กระตุ้นให้ตัวกล้องมันช่วยหาโฟกัสให้ด้วยประมาณหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นผลพวงมาจากตัว body ของตัวกล้องด้วยนะครับ ถ้าเป็นในเวอร์ชัน E-mount เนี่ยก็ต้องลองทดสอบกับบน body ที่เป็นของ Sony ด้วยนั่นเอง Sigma 28-70 f2.8 DG DN ก็มาพร้อมกับกลีบรูรับแสงทั้งหมด 9 กลีบด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเอฟเฟกต์ไฟแฉกที่จะได้จากเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะให้ออกมาในลักษณะแบบไหนกันนะเบิร์ตจะเริ่มที่ F แคบก็คือ F8 กันเลย อันนี้ที่ F8 นะครับก็จะเห็นว่านะตัวไฟแฉกเนี่ยมันก็จะมีออกมาให้เห็นนิดนึงแต่มันยังบานๆอยู่นะ ต่อไปนะครับจะเป็นที่ F11 นะครับนะที่ F11 เนี่ยซ้ายนะครับจะเป็นที่ F8 นะขวาจะเป็นที่ F11 นะครับนะก็จะเห็นนะครับว่าแฉกเนี่ยมันจะบานออกกว่าตอนที่เป็น F8 ประมาณ1นะ ต่อไปจะเป็นที่ F13 นะครับ แฉกจะเริ่มแบบเป็นพุ่งแหลมๆขึ้นมาอย่างชัดเจนแล้วเมื่อเทียบกับตอนที่เป็น F8 นะครับนี่ F13 นะครับ F16 เนี่ย ชัดเจนว่าแฉกจะดีกว่าตั้งแต่ F11 และก็ F13 ด้วยกันนะ ต่อไปที่ F22 คือเป็นที่ F แคบสุดของเลนส์ตัวนี้นะจะเห็นนะครับว่า ไฟแฉกที่ได้เนี่ยดีกว่าที่ทุก F เลยถ้าใครที่เน้นไฟแฉกจากเลนส์ตัวนี้เนี่ยนาเบิร์ตแนะนำว่าให้ตั้งตั้งแต่ที่ F16 เป็นต้นไปนะครับผม ช่วงที่นาเบิร์ตนำเจ้าเลนส์ตัวนี้ออกไปถ่ายภาพตัวอย่างนาเบิร์ตเลยทำการ test ในส่วนของตัว Ghost Flare มาฝากเพื่อนๆด้วยเช่นกันก็จะเห็นนะครับว่าถ้า เราย้อนแสงแบบจางๆเนี่ยจะเจอเป็นประกายสีน้ำเงินมาแบบเป็นริ้วๆพุ่งๆมาเลยแต่ถ้าเราไม่ได้ย้อนแสงแบบแรงๆหรือแบบตรงๆจางๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นประกายแสงแบบเล็กๆนะครับไม่ได้ทำให้รบกวน ภายในภาพของเรามากจนเกินไปอะไรทำนองนี้รวมไปถึงถ้าใครจะนำไปถ่ายแบบตามแสงปกติทั่วๆไปนะครับหรือว่าเป็นการถ่ายท่องเที่ยวหรือในร้านคาเฟ่สบายใจหายห่วงครับไม่มีมารบกวนภายในภาพของเราอย่างแน่นอน ต่อจาก Ghost Flare ก็จะเป็นในส่วนของตัว CA ซึ่งอันนี้เนี่ยเรามักจะเจอการที่แบบเป็นแบบว่ามีการเหลื่อมสีเป็นสีน้ำเงินสีม่วงแกมอะไรประมาณนี้นะครับด้านซ้ายเนี่ยคือภาพฉบับเต็มนะครับยังไม่ซูมเข้าไปด้านขวานะเบิร์ตลองซูมเข้ามาดูนะครับที่ f 2.8 เนี่ยจะเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยว่ามีอาการ CA ปรากฏให้เห็นอยู่ชัดเจนเลยจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีม่วงแกมขึ้นมาอะไรทำนองนี้ต่อไปที่ F4 ชัดเจนนะครับว่าที่ F4 ดีขึ้นนะครับแต่ถามว่ายังมีไหมยังมีให้เห็นอยู่บ้างประปรายนะครับแต่ดีกว่าตอน 2.8 อย่างแน่นอน ที่ f 5.6 นะครับถือว่าดีเลยนะครับถ้าเทียบกับตอนที่เป็น f 2.8 แล้วก็ f4 นะอันนี้ 5.6 นะครับ เราลองมาดูที่ f 2.8 กัน เห็นไหมฮะ 2.8 จะเห็นเป็นสีม่วงสีน้ำเงิน f8 ถือว่าควบคุมอาการ CA ได้ดีนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าใครที่ถ่ายแบบเป็นไฟล์ RAW มานะครับหรือถ่ายไฟล์ JPEG มาเนี่ยถ้าเราไม่ซูมดูเราก็จะไม่เห็นอาการนี้นะแต่ถ้าเกิดใครถ่ายไฟล์ RAW มาแล้วค่อนข้างจะซีเรียสนะ เราก็ต้องรอการอัปเดตจากทาง Adobe เพื่อที่จะมีตัว lens profile เพื่อใช้ในการแก้ไขอาการ CA ในโปรแกรม Lightroom ด้วยนั่นเอง Vignette หรืออาการขอบมืดภายในภาพนะเบิร์ตก็ลอง test กับเจ้า Sigma 28-70 มาให้เพื่อนๆได้ดูเช่นกัน ที่ใบแรกนะครับที่ f 2.8 เนาะก็จะเห็นเลยนะครับว่า ตรงมุมนะครับ ทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะจะเห็นเป็นเงาสีดำๆอย่างชัดเจนนะครับแต่ถือว่าไม่ถึงกับดำสนิทอย่างที่นาเบิร์ตเคยเจอมาในเลนส์ตัวอื่นๆนะครับผมใบถัดไปจะเป็นที่ F4 นะครับ F4 เนี่ยจะเห็นว่า clean ขึ้นอย่างเห็นเด่นชัดนะครับ ด้านซ้ายจะเป็น 2.8 นะครับ ด้านขวาจะเป็นที่ F4 เพื่อนๆจะเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยว่าตั้งตามขอบเนี่ยนะ F4 เนี่ยจะ clean กว่าอย่างชัดเจนนะ ต่อไปที่ F5.6 แทบจะไม่หลงเหลืออาการ vignette ให้เห็นอยู่เลยทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับตอนที่เป็น f 2.8 กับตอนที่เป็น f4 นะ ที่ f8 เนี่ยต้องบอกเลยว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย ถ้าให้มองในความที่แบบเป็นเลนในเกรด Contemporary ด้วยกันแล้วเนี่ย ถือว่าสอบผ่านเลยทีเดียวนะครับในเรื่อง vignette ของเจ้าตัว Sigma 28-70 f 2.8 DG DN Distortion หรืออาการบิดเบี้ยวภายในภาพนะครับ เจ้า Sigma 28-70 DG DN ตัวนี้นะเบิร์ก็ลอง test มาให้เพื่อนๆได้ดูเช่นกัน แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าที่นะเบิร์ test มาเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นเลนส์ใหม่นะ แล้วก็ยังไม่มีโปรไฟล์เลนเลยทำให้นะเบิร์จำเป็นจะต้องกดถ่ายแบบ JPEG มาให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเบื้องต้นนะครับ สังเกตด้านซ้ายนะครับ รูปซ้ายก่อน ตรงกลางเนี่ยไม่ป่องไม่แทบจะไม่มีอาการบวมมานะครับ แต่สังเกตด้านนี้เห็นไหมฮะ ตรงเสาสองข้างเนี่ย มันจะมีอาการแบบโยนะโยเหมือนแบบ จะป่องออกด้านข้างอะไรทำนองนี้ แต่ถือว่า ถ้าภาพรวมเนี่ยถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีไม่ได้ทำให้บ้าภาพของเราเนี่ยมันบิดเบี้ยว จนแบบผิดจากความเป็นจริงไปอะไรทำนองนี้ ภาพด้านขวาจะเป็นภาพ pattern อีกแนวหนึ่งที่เวลาที่นาเบิร์ test ก็จะ test กับพวกที่แบบเป็นภาพแนวนี้ ตรงกลางไม่ค่อยบวมนะ ตรงกลางไม่ค่อยบวม แต่ซ้ายมือกับขวามือเนี่ยนะ มันจะบิดออกนิดๆนิดๆนะครับ สังเกตด้านซ้ายรูปด้านซ้ายก็จะเหมือนกันนะ มันจะไม่ได้ตรงสนิทนะ มันจะเหมือนว่ามันจะบิดออกนิดๆนึงอะไรทำนองนี้นะ แต่อันนี้ถือว่าเป็นไฟล์ JPEG ที่ตัวกล้องอาจจะมีการแก้มาเบื้องต้นอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ถ้าใครถ่ายไฟล์ RAW มาเนี่ยอาจจะต้องรอเลนส์โปรไฟล์ที่เขาจะมีการอัปเดตในตัวโปรแกรมเฉพาะทางอย่างตัว Lightroom ก็ดีหรือ Adobe RAW ก็ดี Sigma 28-70 f2.8 DG DN นั้น ถือว่าเป็นเลนส์ Normal Zoom อีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองเลยทีเดียวทั้งที่เป็น L mount และที่เป็น FE mount ด้วยช่วงการใช้งานที่ครอบคลุมในการใช้งานทั่วๆไป รวมไปถึงการได้ค่า f 2.8 ตลอดช่วง เทียบกับน้ำหนักตัวที่มีความ compact size ที่พร้อมจะตอบโจทย์การทำงานของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพนิ่งและ VO ได้อย่างลงตัว และทั้งหมดนี้คือรีวิว Sigma 28-70 f 2.8 DG DN L mount สวัสดีครับ